วัดป่าคลองกุ้งจังหวัดจันทบุรีค่ะ จัดพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันอัฐมีบูชา และเททองหล่อพระพุทธชยันตีหรือหลวงพ่อพุทธเมตตา ในโอกาสเฉลิมฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ เมื่อค่ำวันนี้ที่วัดป่าคลองกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี พระครูภาวนาปัญญาวิสุทธิ์เจ้าอาวาสวัดป่าคลองกุ้ง ได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนายณรงค์ธีระจันทรางกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำอุบาสกอุบาสิกา และพุทธศาสนิกชนในจังหวัดจันทบุรี ร่วมพิธีเวียนเทียน เนื่องในวันอัฐมีบูชา รอบองค์พระเจดีย์จันทบุรีศรีนพรัตน์ที่บนยอดได้มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประดิษฐานไว้ที่วัดป่าคลองกุ้งทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการร่วมรำลึกถึงการสูญเสียขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศาสดาแห่งพระพุทธศาสนา จากนั้นนายณรงค์ธีระจันทรางกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ยังได้เป็นประธานในการเททองหล่อพระพุทธชยันตี หรือหลวงพ่อพุทธเมตตา ปางภูมิสัมผัส ขนาดหน้ากว้าง 39 นิ้ว เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระพุทธชยันตี หรือหลวงพ่อพุทธเมตตา ปางภูมิสัมผัส ที่ทำการหล่อเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะนำไปประดิษฐานไว้ที่วัดป่าคลองกุ้ง เพื่อให้พุทธศาสนิกชนในจังหวัดจันทบุรี ได้กราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตและครอบครัว นอกจากนี้ทางวัดป่าคลองกุ้งยังจัดให้มีการมอบประกาศนียบัตร เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณให้กับผู้ที่เข้าร่วมการสาธยายพระไตรปิฎกตลอดเดือนแห่งการเฉลิมฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีค่ะ